คือโควิด -19 หมูก็มีโรคระบาดเหมือนกัน
ตอนนี้ที่สระแก้วเขากำลังจับตาแบบวันต่อวัน เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะทะลักเข้าไปอยู่ในอำเภอเมือง แล้วมันจะควบคุมยาก เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
ลดทันที 800,000 อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น โครงการแผ่นดินทอง 12 อยู่ตรงแยกสวนสัตว์มทสประตู 2 และโครงการแผ่นดินทองซิตี้ 6 อยู่ตรงถนนคลองส่งน้ำ หลังตลาดสำเพ็ง ศูนย์การค้าขายปลีกขายส่งแห่งอนาคต สร้างเสร็จพร้อมโอนทุกเงื่อนไข เหลือจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 63 โทร 090 909 0904
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
จะทำต้มยำกุ้งให้โอชา ไม่ใช่เรื่องยาก
ยาก
แล้วอะไรไม่ยาก
นี่ไงกรอบกรอบมันฝรั่งแท้ๆรสต้มยำกุ้ง
อร่อยรสต้มยำกุ้งจริงๆ